สวัสดีจ้าเพื่อนๆมาเจอกันอีกแล้วนะคะกับช่องไทยสไปอิตาลีวันนี้จะพามาพอกหน้าสูตรผิวขาวกระจ่างใสช่วยลดเลือนริ้วรอยช่วยกระชับรูขุมขนช่วยลดฝ้ากระจุดด่างดำได้เป็นอย่างดีเลยนะคะและยังช่วยเรื่องสิวให้สิวยุบเร็วเลยนะคะซึ่งจะลดช่วยลดรอยดำรอยแดงที่เกิดจากสิวให้หายเร็วเลยนะคะโอเคค่ะใครเข้ามาแล้วก็ฝากกด subscribe กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะคะโอเคค่ะเรามาดูวิธีทำและส่วนผสมกันเลยนะคะว่ามีอะไรกันบ้างนะคะทุกคนส่วนผสมของเราตอนแรกเราจะใช้ผงขมิ้นนะคะในส่วนของผงขมิ้นก็จะช่วยให้ผิวของเราขาวนวลเนียนนะคะจะช่วยให้ผิวของเราขาวกระจ่างใสช่วยรักษาสิวช่วยรักษาแผลที่เกิดจากสิวให้หายเร็วนะคะช่วยลดฝ้ากระจุดด่างดำได้เป็นอย่างดีเลยนะคะเราจะใช้ขมิ้นอยู่ที่ครึ่งช้อนชานะคะเราจะไม่ใช้เยอะนะคะแค่นี้นะคะ นี่เลยนะคะคือน้ำมะเขือเทศนะคะใครมีแบบกล่องก็ใช้แบบกล่องเลยนะคะส่วนตัวต่างประเทศมีแบบขวดแบบนี้นะคะก็จะใช้แบบขวดแบบนี้นะคะในส่วนของน้ำมะเขือเทศเขาจะมีกรด เอ เอช เอ เขาจะช่วยให้ผิวของเราขาวกระจ่างใสไวยิ่งขึ้นนะคะช่วยกระชับรูขุมขนช่วยลดฝ้ากระจุดด่างดำได้เป็นอย่างดีเลยนะคะเราจะใช้น้ำมะเขือเทศอยู่ที่ หนึ่งถึงสอง ช้อนชานะคะเทศสดแทนได้เลยนะคะ ใส่ไปเลยค่ะจะได้ขาวเร็วๆต่อไปนี่เลยนะคะคือโยเกิร์ตรสธรรมชาตินะคะในส่วนของโยเกิร์ตเขาจะช่วยให้ผิวของเราขาวกระจ่างใสช่วยกระชับรูขุมขนช่วยลดฝ้ากระจุดด่างดำได้เป็นอย่างดีเลยนะคะเราจะใช้โยเกิร์ตรสธรรมชาติอยู่ที่ สองถึงสาม ช้อนชานะคะ ช้อนพูนๆเลยนะคะ ใส่ไปก่อนสองนะคะคนส่วนผสมให้เข้ากันนะคะถ้าเขาข้นเราสามารถเติม อ่าโยเกิร์ตลงไปได้อีกเลยนะคะ ส่วนตัวว่าพอดีเลยนะคะ สูตรพอกหน้าสูตรนี้สามารถทำได้อาทิตย์ละ สองถึงสาม ครั้งเลยนะคะ นี่เลยนะคะใครมีแปรงใช้แปรงใครไม่มีก็หลังช้อนเลยนะคะ หลังจากที่เราพอกเสร็จแล้วเราไปล้างหน้านะคะเราจะเห็นความแตกต่างเลยนะคะ ผิวของเราเนี่ยจะเนียนขาวใสเลยนะคะ นี่ค่ะเราพอกแบบนี้ทิ้งไว้ สิบห้าถึงยี่สิบ นาทีแล้วเราก็ไปล้างออกได้เลยนะคะใครอยากใช้มือขัดขัดวนๆก็ได้เลยนะคะขัดวนประมาณ สองถึงสาม นาทีแล้วเราก็ปล่อยทิ้งไว้นะคะ เพื่อที่จะกระตุ้นรูขุมขนนะคะ ให้เราขัดแบบนี้วนๆเป็นก้นหอยแบบนี้นะคะ ขัดในทั่วใบหน้าเลยนะคะ แล้วเราก็ปล่อยทิ้งไว้ สิบห้าถึงยี่สิบ นาที แล้วเราก็ไปล้างออกได้ตามปกติเลยนะคะ หลังจากที่เราไปล้างเราจะเห็นความแตกต่างเลยนะคะว่า ผิวของเราใสขึ้นมาได้ในระดับหนึ่งเลยนะคะ นี่ขัดแบบนี้นะคะ แล้วก็ปล่อยทิ้งไว้ สิบห้าถึงยี่สิบ นาทีนะคะ แล้วหลังจากนั้นเราก็ไปล้างออกได้ตามปกติเลยนะคะโอเคนะคะ ขอบคุณทุกการรับชมทุกการติดตามนะคะ ใครเข้ามาแล้วก็ฝากกด subscribe กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะคะ ยังไงก็อย่าลืมไปทดลองทำใช้ดูนะคะ ใครอยากมีใบหน้าที่ขาวสดใสขาวไวด้วยนะคะ โอเคค่ะ คลิปหน้าเจอกันใหม่นะคะ มีครีมสุดดีสุดเด็ดก็จะมาแชร์ให้ดูอีกนะคะ